สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันมีตัวอย่างประโยค Present Simple Tense เกี่ยวกับกิจกรรมหน้าเสาธงมาฝาก ซึ่งวันนี้ฉันมีตัวอย่างประโยคทั้ง 3 แบบคือ บอกเล่า ปฏิเสธ และคำถาม มาฝากเพื่อนๆ 5 ประโยค ไปดูกันเลยค่ะ 1. รูปประโยคบอกเล่า คือ The students gather in front of the flagpole every morning. นักเรียนรวมตัวกันหน้าเสาธงทุกเช้า รูปประโยคปฏิเสธ คือ The students do not gather in front of the flagpole every morning. นักเรียนไม่ได้รวมตัวกันหน้าเสาธงทุกเช้า รูปประโยคคำถาม คือ Do the students gather in front of the flagpole every morning? นักเรียนรวมตัวกันหน้าเสาธงทุกเช้าหรือไม่ 2. รูปประโยคบอกเล่า คือ We sing the national anthem before school starts. พวกเราร้องเพลงชาติไทยก่อนเริ่มเรียน รูปประโยคปฏิเสธ คือ We do not sing the national anthem before school starts. พวกเราไม่ได้ร้องเพลงชาติไทยก่อนเริ่มเรียน รูปประโยคคำถาม คือ Do we sing the national anthem before school starts? พวกเราร้องเพลงชาติไทยก่อนเริ่มเรียนหรือไม่ 3. รูปประโยคบอกเล่า คือ The teachers supervise the students during the flag raising ceremony. ครูดูแลนักเรียนในระหว่างพิธีเคารพธงชาติ รูปประโยคปฏิเสธ คือ The teachers do not supervise the students during the flag raising ceremony. ครูไม่ดูแลนักเรียนในระหว่างพิธีเคารพธงชาติ รูปประโยคคำถาม คือ Do the teachers supervise the students during the flag raising ceremony? ครูดูแลนักเรียนในระหว่างพิธีเคารพธงชาติหรือไม่ 4. รูปประโยคบอกเล่า คือ She leads the prayer every Monday. เธอเป็นผู้นำสวดมนต์ทุกวันจันทร์ รูปประโยคปฏิเสธ คือ She does not lead the prayer every Monday. เธอไม่ได้เป็นผู้นำสวดมนต์ทุกวันจันทร์ รูปประโยคคำถาม Does she lead the prayer every Monday? เธอเป็นผู้นำสวดมนต์ทุกวันจันทร์หรือไม่ 5. รูปประโยคบอกเล่า คือ He raises the flag at 8 o'clock. เขาชักธงขึ้นเวลา 8 โมงตรง รูปประโยคปฏิเสธ คือ He does not raise the flag at 8 o'clock. เขาไม่ได้ชักธงขึ้นเวลา 8 โมงตรง รูปประโยคคำถาม คือ Does he raises the flag at 8 o'clock? เขาชักธงขึ้นเวลา 8 โมงตรงหรือไม่ และนี่คือตัวอย่างประโยคที่น่าสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมหน้าเสาธง หากเพื่อนๆ อยากติดตามพวกเราสามารถติดตามได้ทั้ง YouTube และ TikTok ตาม QR Code ข้างๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ